นึกว่าไม่มีวันนี้ อี๊ด-ลูลู่-ลาล่า น้ำตาร่วง โปงลางสะออน คืนชีพ ลุยถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ โปงลางสะออนไม่มีวันตาย กลับมารวมทีมอีกครั้งให้แฟนๆได้หายคิดถึง ลุยทำเพลงใหม่ถ่าย เอ็ม วี เพลงสนุกสนุก เปิดได้ทุกเทศกาลม่วนๆกับซิงเกิล ตำจอก ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มโปงลางสะออนรุ่นแรก นำโดย อี๊ด-ลูลู่-ลาล่า จีจี้ อ๋อย โอ และการกลับมาของเควิน หมอแคนประจำวง หลังโรคเกาต์รุมเร้าป่วยหนัก พร้อมด้วยน้องๆนางรำรุ่นใหม่อีกหลายชีวิต โดยทั้งหมดยกกองไปถ่ายทำที่โลเคชั่นย่านลำลูกกา ในบรรยากาศบ้านต่างจังหวัด ด้านอีทเผยว่า คิดถึงโปงลางสะออน เลยควักกระเป๋าทำเพลงและ เอ็ม วี เอง ชักชวนน้องในวงมาร่วมงานกันอีกครั้ง เชื่อว่าทุกคนจะชื่นชอบและสนุกกับเพลงใหม่ ตอนที่เรายุบวงก็คิดว่าจะไม่มีวันนี้แล้ว แต่ผมทำให้มันฟื้นคืนชีพอีกครั้ง ลาล่ากล่าวว่าหนูฝันว่าหนูไปงานโชว์กับโปงลางสะออน ขณะรอขึ้นเวทีเจ้าหน้าที่ประกาศให้ตั้งขบวนเตรียมถวายเทวสำราญต้อนรับองค์พ่อพระพิฆเนศแล้วก็หันไปเห็นบิ๊กเอ็มแต่งตัวชุดแขก ยืนถือเครื่องเป่าบรรเลงสรรเสริญ แล้วพวกเราก็ตั้งขบวนแห่รำต้อนรับองค์พ่อ วันนี้เลยกั้นน้ำตาไม่อยู่ดีใจที่ได้กลับมารวมตัวกับโปงลางสะออนอีกครั้งด้านลูลูก็บอกว่าเมื่อคืนก่อนถ่ายทำ เอ็ม วี นอนไม่หลับเลย อยากให้สว่างไวๆ อยากไปเจอพี่ๆน้องๆที่ร่วมทุกข์สุขกันมา เหมือนฝันนะ แต่มันเป็นจริงแล้ว เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ฝากซิงเกิลและ เอ็ม วี ตำจอก รับประกันความม่วนจ้า ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากข่าวสดค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ